รีวิว V-Cross ขับ สี่ เข้ามาอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้นะพี่เป็นตัว สามจุดศูนย์ ตัว Z นะพี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะออกใหม่นี่ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับราคาเหลือเพียง แปดแสนกว่าบาทที่แล้วถ้ามีแบงค์สิบนะนำเป็นส่วนลดได้อีก หนึ่งแสนนะครับคันนี้เหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะพี่สำหรับคันนี้พี่สภาพแบบสวยกริบเลยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นกิโลเท่านั้น เดี๋ยวพามาดูบ้างคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับก็ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วประมาณ สองแสนกว่าบาทนะพี่และผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นถ้าเครดิตฟรีดาวน์ออกรถแค่สิบ บาทพี่โอ้โหเครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับเออเครดิตฟรีดาวน์ไว้ชันพี่ก็เอาง่ายๆพี่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยออกรถแค่สิบ บาทครับผมผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะพี่เริ่มต้นนะเดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรให้บ้างคันนี้ครับกระจังหน้านะครับก็เป็นสีเทานะครับตัดด้วยขอบโครเมียมสภาพสวยกริบแบบนี้เลยริ้วรอยไม่มีนะไฟหน้าแบบ แอล ดี เอ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีให้หมดมีไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยคันนี้ ก็สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเพิ่มเติมนะพี่ส่วนสีขาวนี่ยังขาวแบบขาวจั๊วะนะครับคือแบบไม่หมองไม่เหลืองนะครับส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะครับสภาพสวยๆพี่เป็นแม็กสีบรอนซ์เงินขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็สติกเกอร์ V-Cross นะส่วนตรงกระจกครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดกระจกให้คิ้วกันศาสตร์มีตรงรุ่นกันมือ เขาเรียกอะไรกันรอยมือเปิดประตูก็มีให้นะครับคันนี้เปิดไปไม่ต้องกดเป็นรอยเลยมาดูภายในกันบ้างครับ ตัวนี้นะตกแต่งด้วยหนังสีดำครับเดินด้วยด้ายสีเทาๆหน่อยนะครับหนังนี่เกรดดีสัมผัสเนื้อดีเลยพี่ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งจุดนะครับเปิดออกมาได้ตู้เย็นเก็บขวดน้ำครับผมก็ ก็อาจจะแบบทำให้มันเย็นขึ้นไม่ได้พี่แต่ชะลอความเย็นแล้วกันทำให้มัน หายเย็นช้าลงนะพี่แล้วก็ตรงนี้มีช่องเก็บของให้ด้วยนี่ เล็กๆน้อยๆครับผมโอ้โหเก็บได้นะครับ ประมาณนี้นี่ ส่วนตัวนี้มีกล้องมองหน้ากล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้ามาให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ดูตรงนี้ โอ้กระจกมีให้นะครับยังไม่ลอกอันนี้ออกเลยครับผม นี่ถ้าอยากใช้ก็ลอกออกได้พี่อันนี้ติดไว้ให้มันใหม่ครับ ส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed เจ็ดเกียร์ถอยนะครับเบรกมือแบบ manual ตรงกลางวางแก้วน้ำได้สองจุดอืมเก๊ะเก็บของนี่ พื้นที่พอมีพอใช้งานหน้าจอ touch screen ได้ช่องเก็บเอกสารมี สำเนาคู่มือรถอยู่ไหมนี่พวกคู่มือรถจะ นี่ยังอยู่นะครับเล่มเดิมๆจาก Isuzu ครับผมชื่อลูกค้าเก่ายังติดอยู่เลยโอ้โห แกะออกได้พี่ถ้าไม่เอานะครับก็ตัวนี้สภาพสวยกริบเลยแอร์เป็นแบบปรับ manual อยู่นะยังไม่ใช่ออโต้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับปรับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ช่องเสียบอันนี้เอาเสียบกล้องไว้ให้ครับ ส่วนตัวเบาะนะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำคูลแม็กระบายความร้อนได้ดีนะครับสภาพกริบๆเลยเหมือนไม่เคยนั่งมาก่อนนะผม สวยมากบอกเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่ครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับพี่ ด้านหลังนะครับก็โอ้โหพื้นที่การนั่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะพี่ นั่งได้สบายครับแอร์หลังสองจุดช่องเสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดครับพี่ ชาร์จแบตได้สำหรับคนชอบเล่นโทรศัพท์บนรถนะไม่ต้องกลัวแบตหมดที่นี้สำหรับลูกเล็กห้อยถุงขยะห้อยถุงก๊อบแก๊ปพี่ทิ้งขยะได้เลย แล้วก็ที่พักแขนดูซิล็อกทรงหรือเปล่า ตึ๊บล็อกทรงนะครับ วางแก้วน้ำได้อีกสองจุด แต่ถ้าวางแก้วน้ำก็อาจจะพักแขนไม่ได้ เดี๋ยวจะพักได้แต่ต้องแบบนั่งแบบนี้ พื้นที่การนั่งถือว่าเยอะนะครับ headroom เยอะเลยนั่งสบายมากไม่อึดอัดครับ ตัวเบาะหนังด้านหลังนี่ตึงเปี้ยอย่างนั้นไม่เคยนั่งมาเหมือนกันครับผม ช่องนี้ไฟสีอะไรสีเหลืองป่ะเดาสีเหลืองจริงด้วยที่ส่วนใหญ่ก็ต้องไฟสีเหลืองอยู่แล้ว ประมาณนี้เลยครับ สภาพแบบสวยนะ น็อตนี่ไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยโดนชนหนักมาแน่นอนพี่วิธีดูแบบเบื้องต้นง่ายๆ ก็ดูพวกหัวน็อต นะครับ สภาพใหม่ๆ ปกติถ้าเป็นรถปีใหม่พี่ยังไงหัวน็อตต้องไม่ขยับอยู่แล้วนะ นอกจากว่าแบบบางทีรถปีเก่าอาจจะมีถอดทำสีบ้าง ถ้าสีแบบเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์ สี่คูณสี่นะ นี่เลย ด้านหลังครับ กล้องมองหลังมีนะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์หลังให้นะพี่ ตัวเซ็นเซอร์ต้องเป็นตัว M แล้วอันนี้ตัว Z ปึ๊บเปิดให้ดูครับ กระบะแม็กไลเนอร์สวยๆริ้วรอยไม่มีนะ เหมือนไม่เคยขนของมาก่อน ก็สวยกริบพี่มีฝุ่นเล็กน้อยทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ต้องกลัวได้ฝุ่นกลับไป นี่ล็อกอยู่แน่นเป๊ะนะครับ ตัว Z ชัดเจน เดี๋ยวพามาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับผม นี่มาดูออปชันฝั่งคนขับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เบรกเฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้ปรับเบาะไฟฟ้านะ เป็นปรับเบาะแบบ manual อยู่ พวงมาลัย multifunction แล้วก็มี cruise control ให้เรียบร้อย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย คันนี้กุญแจเป็นแบบเสียบอยู่ยังไม่ใช่ smart keyless นะ และมีระบบปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำเรียบร้อยแล้วด้วย ให้ดูตัวนี้มีกระจกให้เบา กระจกมีทั้งสองฝั่งนะครับ ที่เก็บแว่นกันแดดมีให้อยู่ ไฟก็สีเหลืองทั้งหน้าหลังแล้วก็ เฮ้ย สาย belt นี่ปรับระดับได้เนี่ย ปรับสูงต่ำได้นะพี่ แต่ทำมือเดียวไม่ถนัดอะ ก็ประมาณว่ามันปรับสูงต่ำได้แล้วกัน แต่ผมทำมือเดียวไม่ถนัดครับผม ก็คือมันจะโยกขึ้นโยกลงได้ประมาณนี้ครับ ก็ทำให้แบบเข้ารูปกับสรีระมากยิ่งขึ้นครับผม ก็ประมาณนี้เลย ส่วนตัว จะพูดอะไรปะ โอ้ย ก็ส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์พี่เป็นแบบดิจิตอลผสมแบบ เรือนไมล์นะ ก็ทำให้แบบมีความทันสมัยและความคลาสสิกอยู่ สภาพแบบสวยงามเลย ให้ดูประมาณนี้เลยครับ ส่วนตัวนี้ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าก็คือหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาได้เลยนะครับ ฟิล์มนี่ติดให้ใหม่หมดเลยนะพี่ ฟิล์มดำๆมืดๆอย่างนี้เลย ดูเทียบกับด้านนอกครับผม ความสว่างต่างกันชัดเจนนะครับ อันนี้ก็วางขวดน้ำได้นะครับ ดูให้ดูยึดจุดยึด พวกนี้พี่ไว้มองไม่ค่อยเห็น ก็คือน็อต mark เดิมๆพี่ไม่มีขยับแน่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บแก้วน้ำได้อีกหนึ่งจุด แล้วเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเล็กนิดนึงพี่ไม่ได้พาดูห้องเครื่องหลายคลิปแล้ว โอ้โห เครื่อง สามพัน จะใหญ่ขนาดไหนครับ มาลองดูกัน เดี๋ยวพักคลิปแป๊บหนึ่งใช้เวลาเปิดสักครู่ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สามพัน นะโอ้โหแรงแน่นอนพี่ไม่ต้องกลัวเลยความแบบถ้าแบบขับไปแล้วจะอืดขับไปแล้วจะบิดไม่ขึ้นเฮ้ยต้องบอกว่าเหยียบไม่ขึ้นนี่ไม่ใช่มอไซค์นะครับก็พี่ความแรงนี่รับประกันเลยแล้วให้ดูครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับแผงกันความร้อนไม่มีขุยนะพี่สภาพใหม่กริบไม่ตกท้องช้างพี่นี่เลยให้ดูพวก mark ดง mark เดิมยังอยู่นะครับใครอยากดูถ้าแบบเห็นในกล้องแล้วมันยังไม่ชัดเข้ามาดูที่ร้านได้เลยพี่แล้วก็วิธีดูแบบเบื้องต้นนะนี่ง่ายๆเลย ถ้าโดนชนด้านหน้ามาพี่พวกนี้ต้องไม่เดิมนะผม นี่ดูนะกลมดิกหรือวงรีก็เป็นวงรีชัดเจนนะพี่อ่ะ นี่ แผ่น mark ยังอยู่ แผ่นเพจจะดอกแผ่น mark อะไรพี่แผ่นเพจยังอยู่ครับผมแล้วก็ขนาดรูเท่ากันทั้งสองข้างนะครับส่วนห้องห้องเครื่องพี่ถ้าชนหนักยังไงเครื่องมันต้องดันไปถึงตรงนั้นตรงนั้นต้องบุบพี่แต่คันนี้ไม่เคยโดนชนหนักมาแน่นอนครับผมก็ไม่รู้จะมุดเข้าไปยังไงครับก็ดูประมาณนี้เลยกันพี่ คร่าวๆครับแล้วก็ซื้อไปนะรับเอาง่ายๆพี่ถ้าดูขนาดนี้แล้วพี่ยังไม่เชื่อใจผมมีรับประกันให้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกอไม่แน่นอนพี่เอาออกไปเช็คด้านนอกได้เลยถ้ารถมีประวัติโดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือย้อมแมวอะไรมาก็ตามพี่พี่นำรถกลับมาพร้อมหลักฐานเลยรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับก็สำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถมือสองเนาะมีความกังวลเรื่องแบบนี้พี่ผมรับประกันไว้ให้เลยนะเพราะว่าบางคนนี่ลงทุนจ้างช่างมาดูรถนะพี่ต้องเสียหลายพันนะพี่ก็เสียดายเงินครับผมเก็บเงินหลักพันไว้เติมน้ำมันได้ก็อีกเป็นเดือนนะพี่ก็มาที่นี่ไม่ต้องกลัวรถมีปัญหาครับเพราะรถทุกคันเรารับประกันให้เลยใครสนใจคันนี้พี่แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาได้เลยที่ แอท หนึ่งสองสาม บี นะครับหรือใครอยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมอยากให้รีวิวแบบนี้คันไหนแบบละเอียดละเอียดพี่เจอในไลฟ์สดหรือดูคลิปไหนถูกใจพี่แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยพี่เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ